ครับชาวโวเซเชียลครับผมมาโคตโอโจคณะขนมฝุ่สเศษป่าแนววัดเหลี่ยมเนียนะถ้าจะมีอะไรจะอะไรกันผมว่าเจ้าหลุมได้ที่หมู่เกาะตุลรกวประเทศตุรกีติการ์เซย่หมอมีเลี้ยวไปที่บ้านเยดีเลี้ยวซ้ายไปบริเวณที่ของเสร็จนะที่จะมาคนรอบยิงมาฆ่าผมผมาอย่ทาทำอะไรผมเนี่ยขอบอกไว้เลยนะอย่ามาเลย ที่ลูกน้องผมไว้พูดอะไรไว้ไปทำอะไรไว้นะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะขอโสดผมอ่ะแอ๊ดซี่ฟังจนจะมีไรให้ผมไปไหนก็โซบอกผมได้เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามโทรถามบักเอาจะดูกระโปรงจะมุดกระดออะไรก็มาเถอะผมมาโม้เขาจะบอกง่าย าใจอ่ะเข้าใจอ่ะมีถามไม่ได้ถามไหมไม่มีไป